สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมาปล่อยสกุชี่นะคะ นี่เลย มีประมาณเท่านี้เลยนะคะ ค่าส่งนะคะแฟนนะคะ เริ่มต้นที่ สี่สิบ บาทนะคะ ปลายทางเริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ที่ชื่อคลิปนะคะ เรามาดูชิ้นแรกกันเลย อย่างแรกนะคะ ก็จะเป็นนี่เลยค่ะ เป็นกล้วยนะคะ มีอยู่ทั้งหมด สาม ชิ้นเนาะ นี่ อันนี้มันจะออกแบนๆนะ ให้ราคา ยี่สิบห้า บาทนะคะ ไม่น่าจะของแท้เนาะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ นี่เนาะ มันอาจจะมีตำหนิบ้างนะคะ บางที่เนาะ นี่มันจะแบนๆนะคะ แต่แพ็กเกจยังใหม่อยู่เลยนะ อันนี้จะไม่แบนค่ะ นี่จะสภาพโอเคนะคะ ที่นี่ราคา สามสิบ บาทค่ะ สามสิบ บาทนะ ต่อไปก็จะเป็นนี่บันค่ะ อันนี้ของเหลือจากล็อตที่แล้วนะคะ ตำหนิก็ประมาณนี้เลยค่ะ งั้นดีนะ ถ้าใครรับนะคะ เดี๋ยวเราใส่แพ็กเกจไปให้เนาะ ยี่สิบ บาทค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็น อันนี้ค่ะ อันนี้ไม่มีตำหนิเนาะ มันมีนิดนึงเนาะตรงแถวๆนี้ นี่ ของแท้นะคะ มีแท็กด้วย อันนี้ลดเหลือราคา สามสิบ บาทค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่เลย เป็นของ iBloom นะคะ เป็นชิ้นนี้เนาะ อันนี้ตำหนิมันจะเยอะเนาะ นี่แบบนี้เลย อันนี้ให้ราคา แปดสิบ บาทนะคะ นี่ของครบด้วยนะ แปดสิบ บาทค่ะ นี่นะคะ เราแกะแพ็กเกจออกมาให้ดูตำหนิเนาะ ขอคนรับได้นะคะ ราคา แปดสิบ บาทเนาะ มีบอลเชนด้วย นี่ ประมาณนี้เลยค่ะ นี่แตกๆเลยนะ แปดสิบ บาทนะคะ ขอคนรับได้เนาะ ของ iBloom แพ็กเกจนะคะ นี่ของด้านในครบนะคะ ราคา แปดสิบ บาทเท่านั้นเนาะ ชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นนี่เลย เป็นมาการองนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูตำหนินะ นี่เลยนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ นี่ตำหนิค่ะ ขอคนรับตำหนิได้นะคะ ไม่มีบอลเชนเนาะ นี่ค่ะ นี่สภาพประมาณนี้เลย อันนี้ให้ราคา หนึ่งร้อยสามสิบ บาทค่ะ นี่แพ็กเกจค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นชิ้นนี้ค่ะ เป็นปลาหมึกนะคะ ตำหนิก็น่าจะอยู่ตรงท้ายๆค่ะ แล้วก็ตรงหน้าก็ไม่น่ามีนะ นี่ ก็ไม่น่ามีแล้วนะ อันนี้นะคะ ให้ราคา เก้าสิบ บาทค่ะ เก้าสิบ บาทนะคะ ของครบเนาะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นชิ้นนี้เลย อันนี้ไม่ใช่ของ iBloom เนาะ แต่ของแท้นะคะ ไม่รู้ว่าของแบรนด์อะไร นี่ค่ะ ก็จะมีตำหนิตรงนี้นะคะ นี่ มันจะแตกๆนะคะ นี่ ด้านล่างก็ไม่ค่อยมีนะ อันนี้เนื้อดีมาก โอ้ย อันนี้ราคาสี่สิบห้าบาทค่ะ นี่แพ็กเกจค่ะ นี่ค่ะ สี่สิบห้าบาทเนาะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นชิ้นนี้เลย ของไอบูมค่ะ มากระลองไอบูม นี่นะคะ ก็จะมีตำหนิตรงนี้นะ นี่ ตำหนิตรงนี้จะแรงนะคะ นี่ ไม่มีบอลเชนค่ะ ถ้าได้ยินเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ อันนี้ราคาชิ้นละร้อยยี่สิบบาทค่ะ นี่ มันจะมีเหมือนเคลือบกาวตรงนี้ด้วย เนี่ยตรงนี้ด้วยค่ะ นี่ค่ะแพ็กเกจเนาะ ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นอันนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นไอติมไอบูมเนาะตำหนิมีแค่ด้านหน้านะคะ ตรงนี้ค่ะ อันนี้นะคะให้ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ แพ็กเกจยังใหม่อยู่เลยนะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นอันนี้เลย อันนี้ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะคะ น่าจะเป็นฟูจิเนาะ ตำหนิก็ตรงนี้ค่ะ นี่ลายเส้นค่ะ นี่เป็นของญี่ปุ่นเนาะ อันนี้เนื้อมันจะแน่นๆเนาะ อันนี้ราคาสี่สิบห้าบาทค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นอันนี้เลย อันนี้เชียร์ลีดเดอร์ นี่ค่ะ ตำหนิเนาะ อันนี้ให้ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทค่ะ หนึ่งร้อยสิบบาทนะคะ อุ้ย ต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่เลยค่ะ กีวียักษ์นะคะ เดี๋ยวเราแกะตำหนิให้ดูเนาะ นี่ค่ะตำหนินะคะ ก็จะเป็นตรงหน้าแบบนี้เลยนะคะ นี่ ตรงด้านข้างเนาะ นี่ราคาร้อยสามสิบนะบาทนะคะ อันนี้ราคาใช้ใหญ่มาก นี่มีอันนี้ด้วย ไซส์ใหญ่มากเลยนะคะ เนื้อดีด้วย หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ ใครสนใจสามารถทักไลน์ได้นะคะ นี่เป็นแพ็กเกจเนาะ ใครสนใจทักไลน์มาสอบถามก่อนได้ค่ะ